แอบทำตามฝันในวัยเด็กของตัวเองสำหรับจ่อย รวมมิตรที่ตอนนี้เรียกว่าตั้งแต่มาเป็นศิลปินก็ได้ทำตามฝันของตัวเองครบเกือบทุกอย่างล่าสุดถอยรถมอเตอร์ไซค์สุดเท่บิ๊กไบค์มาขับชิวๆเป็นหนุ่ม biker ค่ะ
ถามว่าใฝ่ฝันหรือเปล่าก็คือวัยรุ่นเราก็อยากจะมีบิ๊กไบค์มีอะไรเงี้ยตามภาษานี่แหละ ช่วงทำงานก่อสร้างพอเห็นเขาขี่บิ๊กไบค์ก็แค่แบบเออก็แอบชอบอะไรแต่เป็นความรู้สึกที่เราชอบแบบแต่งตัว ขับบิ๊กไบค์ชิวๆไปเที่ยวรับลมคือไม่ได้ขี่ตอนร้อนนะขี่ตอนเช้าๆอย่างเนี้ยขี่ไปแบบอิสระ ตามท้องไร่ท้องนาแบบมองข้างทางอย่างเงี้ยจะชอบอย่างนี้ไม่ได้ขี่เร็วยกล้อไม่ใช่นะ แต่ไม่ใช่สไตล์นั้นชอบสไตล์แบบนั่ง ขี่ไปชมนกชมไม้อย่างเงี้ยโอ้ขานกันน่าดูคือไม่อยากให้ออก ทุกคนก็คิดไปว่าบิ๊กไบค์มันเร็ว พลาดไปปุ๊บมันจะ ทุกคนก็แบบ คือทุกคนตัดทำใจเลยว่าที่ออกมาว่าในเมื่อไม่ยอมจะเอา จะอยากก็ต้อง เอาแต่ที่ทุกคนบอกไม่อยากให้ให้ออกไงซื้อเงินสดมาเลยครับเพราะว่าไม่อยากผ่อนไม่อยากเป็นหนี้เพราะว่ามันก็ การผ่อนการส่งที่จอดไม่ค่อยรู้เรื่องไงเรามีรายได้แล้วที่เราเก็บสะสมไว้อะไรไว้เนี่ยคือไม่อยากยุ่งเดือดร้อนกับเงินครอบครัวไม่อยากยุ่งกับเงินอะไรพวกเนี้ย
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง